สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินันท์ ขุนทอง นักศึกษาปบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ รหัสนักศึกษา หก ห้า เจ็ด สี่ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สอง สอง วันนี้จะมานำเสนอ บทความวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องดาวบนท้องฟ้า โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับหัวข้อที่จะพูดในวันนี้ หนึ่ง บทนำ สอง งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สาม วิธีดำเนินการวิจัย สี่ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ห้า สรุปผลการวิจัย ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันมีการจัดการศึกษาตามบริบทของการจัดการศึกษาอันเป็นไปตามแผนการศึกษาของชาติ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศสองห้าสี่สอง แนวคิดการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แนวคิดทฤษฎีทางการศึกษา เน้นกระบวนการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนจะได้รับการส่งเสริม ให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ และมีส่วนร่วมต่อการเรียนรู้ของตนเอง จุดมุ่งหมายของหลักสูตร หนึ่ง มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง มีความรู้อันเป็นสากล และมีความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีและมีทักษะชีวิต สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัย และรักการออกกำลังกาย สี่ มีความรักชาติ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และพลโลก ยึดมั่นในวิถีชีวิต และการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ห้า มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทย การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะ มุ่งทำประโยชน์และสร้างสิ่งที่ดีงามในสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข คำถามการวิจัย หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่อง ดาวบนท้องฟ้า หลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดร้อยละเท่าไหร่ สอง ความพึงพอใจทางการเรียนการสอนเรื่องดาวบนท้องฟ้า หลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อยู่ในระดับใด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องดาวบนท้องฟ้า โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ แปดสิบทับแปดสิบ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจทางการเรียนการสอน เรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้า โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สมมติฐานการวิจัย หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าหลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ จุดศูนย์ห้า สอง การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้า หลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีความแตกต่างกัน สาม การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าต้องมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ แปดสิบทับแปดสิบ สี่ ความพึงพอใจทางการเรียนการสอนเรื่องดาวบนท้องฟ้าหลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในระดับดีขึ้น ขอบเขตการวิจัย หนึ่ง ขอบเขตด้านเนื้อหา การสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ เนื้อหาที่ใช้ประกอบการสร้างครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ใช้เนื้อหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านบาก ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ หนึ่งจุดสอง กลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้า หนึ่งจุดสาม การขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์ หนึ่งจุดสี่ การบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์ ขอบเขตการวิจัย สอง ขอบเขตด้านกลุ่มเป้าหมาย ประชากรคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านบากจำนวน สิบ คน สาม ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรอิสระคือชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้เรื่องดาวบนท้องฟ้า ตัวแปรตามคือ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน สอง ประสิทธิภาพของการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม ความพึงพอใจทางการเรียนการสอนเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ นิยามศัพท์เฉพาะ นักเรียนหมายถึงผู้เรียนในโรงผู้เรียนในโรงเรียนระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา บางครั้งอาจใช้ในความหมายกว้างหมายถึงผู้ศึกษาในสถานศึกษาทั้งหมดก็ได้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้หมายถึงสื่อเอกสารที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น ประสิทธิภาพหมายถึงระดับคุณภาพของชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ประสิทธิภาพทางการเรียนหมายถึงแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นตามเนื้อหา ความพึงพอใจหมายถึง ความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ที่นักเรียนมีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ในด้านเนื้อหาวิธีการสอนกิจกรรมการเรียนรู้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้ทราบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้า หลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สูงขึ้น สอง ได้ทราบผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สาม ได้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ แปดสิบทับแปดสิบ สี่ ได้ทราบความพึงพอใจทางการเรียนการสอนเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การวิจัยเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีก่อนและหลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ในการศึกษาครั้งนี้ผู้วิจัยได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง ฉบับปรับปรุง สองห้าหกศูนย์ สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ สาม แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ สี่ แนวคิดเกี่ยวกับแบบฝึกทักษะหรือชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า แนวคิดเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หก แนวคิดเกี่ยวกับความพึงพอใจ เจ็ด งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง กรอบแนวคิดการวิจัย ชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ โดยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้เรื่องดาวบนท้องฟ้า หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องดาวบนท้องฟ้าชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอง ประสิทธิภาพของการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม ความพึงพอใจทางการเรียนการสอนเรื่องดาวบนท้องฟ้า วิธีดำเนินการวิจัย หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายการวิจัย สอง เครื่องมือการวิจัย สาม การเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล กลุ่มเป้าหมายการวิจัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน สิบ คน ซึ่งได้มาจากวิธีเลือกแบบเจาะจง จากนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ต่ำ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องดาวบนท้องฟ้า วิชาวิทยาศาสตร์ จำนวน สี่ ชุด ได้แก่ แบบฝึกชุด แบบฝึกหัดชุดที่ หนึ่งถึงสี่ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้า วิชาวิทยาศาสตร์ จำนวน หนึ่ง ชุด จำนวน สิบ ข้อ แบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน แบบสอบถามความพึงพอใจที่มีต่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องดาวบนท้องฟ้าวิชาวิทยาศาสตร์ การสร้างเครื่องมือในการวิจัย ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ step ที่หนึ่ง ศึกษาหลักสูตร step ที่สอง ศึกษาทฤษฎีหลักการเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง step ที่สาม วิเคราะห์จุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา การสร้างเครื่องมือการวิจัย แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน step ที่หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรและศึกษาเนื้อหาและหลักสูตร step ที่สอง ศึกษาวิธีการสร้างและการหาคุณภาพของแบบทดสอบ step ที่สาม วิเคราะห์จุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชาและคำอธิบาย step ที่สี่ สร้างแบบทดสอบแบบปรนัยชนิดเลือกตอบ step ที่ห้า นำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สร้างขึ้นมาจำนวน สิบ ข้อเสนอผู้เชี่ยวชาญ step ที่หก นำแบบทดสอบที่ผ่านการหาค่าคุณภาพของเครื่องมือพิมพ์เป็นแบบทดสอบฉบับสมบูรณ์ แบบสอบถามความพึงพอใจ หนึ่ง ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง กับการสร้างแบบวัดความพึงพอใจ สอง สร้างแบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียน สาม นำแบบประเมินที่สร้างขึ้นให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสม สี่ นำแบบความพึงพอใจไปลองใช้กับนักเรียน วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง ขั้นเตรียมการ สอง จัดเตรียมเอกสาร สาม ขั้นการดำเนินหาประสิทธิภาพ สี่ ทำการทดสอบก่อนเรียน ห้า ดำเนินการทดลองใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ หก การทำ ทดสอบ ทำการทดสอบหลังเรียนโดยใช้ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ เจ็ด วัดความพึงพอใจของนักเรียน สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง สถิติพื้นฐานที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การหาค่าเฉลี่ย การหาค่าร้อยละ การหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง สถิติการวิเคราะห์ ประสิทธิภาพและดัชนีประสิทธิประสิทธิผลที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การหาประสิทธิภาพของเอกสารประกอบการสอน อี หนึ่ง ส่วน อี สอง การหาค่าดัชนีความสอดคล้อง ไอ โอ ซี สาม สถิติการเปรียบเทียบที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล T-test Dependent ผลการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง สัญลักษณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ลำดับขั้นตอนการนำเสนอ การวิเคราะห์ข้อมูล สาม ผลการวิเคราะห์ข้อมูล สัญลักษณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล x bar แทนค่าเฉลี่ย sigma x แทนคะแนนรวมทั้งหมด n แทนจำนวนนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง เอส ดี แทน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อี หนึ่ง แทนประสิทธิภาพของกระบวนการ อี สอง แทนประสิทธิภาพของผลลัพธ์ T แทนค่าสถิติ T-test เอส ไอ จี แทนค่า ความน่าจะเป็นสำหรับบอกค่านัยสำคัญทางสถิติ ดอกจันแทน มีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ลำดับขั้นตอนการนำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่หนึ่ง เสนอผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน เรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตอนที่สอง เสนอผลการพัฒนาการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ แปดสิบทับแปดสิบ ตอนที่สาม ผลการศึกษาระดับความพึงพอใจของนักเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางที่หนึ่งแบบแผนการวิจัยแบบ One Group Pre-Test Post-Test Design ตารางที่สองการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่องดาวฤกษ์และดาวเคราะห์โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จากตารางที่สองผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านบากจังหวัดอุบลราชธานี แผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องดาวฤกษ์และดาวเคราะห์พบว่าแบบทดสอบก่อนเรียนโดยรวมเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ คะแนนชุดกิจกรรมการเรียนรู้โดยรวมเฉลี่ย เจ็ดจุดหก คะแนนแบบทดสอบหลังเรียนโดยรวมเฉลี่ย แปดจุดหกศูนย์ มีพัฒนาการแตกต่างกันโดยรวม ห้าจุดศูนย์ ตารางที่สามการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนเรื่อง กลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจากตารางที่สามพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าแผนการจัดการเรียนรู้ที่สองเรื่องกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าพบว่า คะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนโดยรวมเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งศูนย์ คะแนนชุดกิจกรรมการเรียนรู้โดยรวมเฉลี่ย แปดจุดเจ็ดศูนย์ คะแนนแบบทดสอบหลังเรียนโดยรวม เก้าจุดสี่ศูนย์ มีพัฒนาการแตกต่างกันโดยรวมเฉลี่ย ห้าจุดสองศูนย์ ตารางที่สี่การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนเรื่องการขึ้นตกของกลุ่มดาวฤกษ์โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จากตารางที่สี่ พบว่า คะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนโดยรวมเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ คะแนนชุดกิจกรรมการเรียนรู้โดยรวมเฉลี่ย แปดจุดเก้าศูนย์ คะแนนแบบทดสอบหลังเรียนโดยรวมเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่งศูนย์ มีพัฒนาการแตกต่างกันโดยรวมเฉลี่ย ห้าจุดหกศ นย์ ตารางที่ห้า การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนเรื่องการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จากตารางที่ห้าพบว่าคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนโดยรวมเฉลี่ย สามจุดสี่ศูนย์ คะแนนชุดกิจกรรมการเรียนรู้โดยรวมเฉลี่ย แปดจุดเก้าศูนย์ คะแนนแบบทดสอบหลังเรียนโดยรวมเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่งศูนย์ มีพัฒนาการแตกต่างกันโดยรวม ห้าจุดหกศูนย์ ตารางที่หก ผลการพัฒนาการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้แบบฝึกทักษะเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แผนการเรียนรู้ที่ หนึ่งถึงสี่ โดยรวม จากตารางที่หก พบว่าคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนโดยรวมเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ คะแนนชุดกิจกรรมการเรียนรู้โดยรวมเฉลี่ย แปดจุดสี่สาม คะแนนแบบทดสอบหลังเรียนโดยรวมเฉลี่ย เก้าจุดศูนย์ห้า มีการพัฒนาการแตกต่างกันโดยรวม ห้าจุดสี่ศูนย์ ตารางที่เจ็ด ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง ดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จากตารางที่เจ็ด พบว่าคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนเฉลี่ยโดยรวม สิบสี่จุดแปด เฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ คะแนน แบบทดสอบหลังเรียนเฉลี่ยโดยรวม สามสิบหกจุดสองศูนย์ เฉลี่ย เก้าจุดศูนย์ห้า และมีค่า ที เทส เท่ากับ สามสิบจุดเก้าสอง ตารางที่แปด ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านบาก อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จากตารางที่แปด พบว่า ผลการผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนเรื่องการพัฒนา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านบากจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนสิบคน ที่ใช้ ที่ได้ใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งสี่ชุดมีคะแนนเฉลี่ยประเมินระหว่างก่อนเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า ของคะแนนเต็มและมีคะแนนเฉลี่ยประเมินวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ของคะแนนเต็ม ดังนั้นชุดกิจกรรมการเรียนรู้มีประสิทธิภาพ อี หนึ่ง ส่วน อี สอง เท่ากับ แปดสิบสี่จุด เจ็ดห้า ทับ เก้าสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ตารางที่ เก้า ตารางแสดงค่าดัชนีความสอดคล้องระหว่างข้อสอบกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ไอ โอ ซี แบบทดสอบความสามารถวิชาวิทยาศาสตร์โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จากตารางที่ เก้า ข้อคำถามที่มีค่า ไอ โอ ซี ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มีค่าความเที่ยงตรงใช้ได้ จากตารางพบว่าค่า ไอ โอ ซี เฉลี่ยรวมมีค่า ศูนย์จุดเก้าสาม มีค่าความเที่ยงตรงใช้ได้ ตารางที่ สิบ ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จากตารางที่ สิบ ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจทางการเรียนเรื่องดาวบนท้องฟ้า โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า พบว่า โดยรวมระดับความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก มีค่า x bar เท่ากับ สามจุดสี่เจ็ด และค่า เอส ดี เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สรุปและอภิปรายผล สรุปผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนเรื่อง เรื่องดาวบนท้องฟ้า โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและหลังเรียนมีค่าสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ผลการพัฒนาชุดแบบฝึกทักษะหรือชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องดาวบนท้องฟ้าโดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ แปดสิบสี่ทับเจ็ด เจ็ดห้า ส่วน เก้าสิบจุดห้าศูนย์ ผลการศึกษาระดับความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่เรียนด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยรวมระดับความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก ค่า x bar เท่ากับ สามจุดเจ็ด สามจุดเก้าสี่ ค่า เอส ดี เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อภิปรายผล ผลการวิจัยพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องดาวบนท้องฟ้าหลังได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนมีค่าสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า นั้นเป็นไปตามสมมติฐานของการวิจัยที่ตั้งไว้หรือแสดงให้เห็นว่าการใช้กิจกรรมการเรียนรู้ส่งผลต่อ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องดาวบนท้องฟ้าของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเกิดจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอสอดคล้องกับที่ทิศนาแขมณีได้กล่าวหลักการเรียนรู้ตามกฎแห่งการฝึกหัดของทอดได ที่ว่าเมื่อมีการฝึกหัดหรือซ้ำบ่อยๆทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มากขึ้น และสามารถนำการเรียนรู้นั้นไปใช้และการให้ผู้เรียน ได้รับผลที่น่าพึงพอใจ ผลการพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เรื่องดาวบนท้องฟ้าของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ามีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า ทับ เก้าสิบจุดห้าศูนย์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะชุดกิจกรรมการเรียนรู้ตั้งแต่ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สี่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ร่วมกันและเน้นทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ที่อธิบายแนวคิดอย่างละเอียดชัดเจนและได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับ ผลงานวิจัยของประภาสีม่วงพงศ์ที่ศึกษาการพัฒนาแบบฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานเรื่องระบบอวัยวะในร่างกายกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่มีประสิทธิภาพ แปดสิบสองจุดหนึ่งเก้า ทับ แปดสิบสี่จุดสองห้า ผลการศึกษาระดับความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่เรียนด้วยชุดกิจกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์โดยรวมระดับความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ย x ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดเก้าสี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ซึ่งสูงกว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้สอดคล้องกับผลงานวิจัยของสุรวิทย์บุตรวาปีที่ได้ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโดยใช้ชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ของระดับชั้นประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นปีที่สองวิทยาลัยเทคโนโลยี อรรถวิทยพนิชการ ผลการวิจัยพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดกิจกรรม วิทยาศาสตร์เรื่องไฟฟ้าในชีวิตประจำวันโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าเจ็ด ข้อเสนอแนะ หนึ่ง จากการศึกษาการจัดการเรียนรู้ที่เรียนด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์พบว่ามีผลทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ดังนั้นควรมีการนำชุดกิจกรรมการเรียนรู้มาประยุกต์ใช้ ในการเรียนการสอนในหน่วยอื่นๆต่อไป สอง การจัดกิจกรรมด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละขั้นตอนอาจใช้เวลาที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคล ในบางคน อาจมีการยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม หรือให้นักเรียนบางคนที่ไม่เสร็จมาทำกิจกรรมนอกเวลา ครูผู้สอนต้องดูแลอย่างใกล้ชิด สาม ครูควรกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ งาน ฝึกฝีมือด้วยตนเองก่อน โดยครูทำหน้าที่เป็นเพียงผู้ชี้แนะหรือให้คำปรึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ